สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาอยู่กันในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับหรือบ้านให้เช่านะครับสำหรับคนที่มีบ้านให้เช่าแล้วนะครับและต้องการประกอบกิจการนะครับว่าควรคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยอธิบายรายละเอียดคร่าวๆนะครับถือว่าคร่าวๆไปแล้วว่าการที่คุณจะมาทำอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเนี่ยคุณต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างเตรียมตัวอะไรบ้างทำสัญญานะครับต้องหาลูกค้าต้องมีการวางมัดจำนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวที่ทำเงินที่นอกเหนือห้องให้เช่านะครับทำเงินที่นอกเหนือห้องให้เช่านั่นก็คืออะไรบ้างนะมีอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับที่ผมจะพูดถึงคือหนึ่งเลยนั่นเองหนีไม่พ้นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแน่นอนว่าผู้เช่าแต่ละคนเนี่ยเช้าไปทำงานเย็นก็กลับบ้านบางทีเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะมานั่งซักมือนะครับเขาต้องการความสะดวกสบายเหนื่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับในการอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านนะครับให้กับผู้เช่าก็จะสร้างรายได้ทางหนึ่งนะครับสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนอกเหนือค่าเช่าบ้านให้กับเจ้าของซึ่งรายได้เนี่ยเยอะด้วยนะผมจะบอกให้เยอะด้วยนะบางทีมากกว่าห้องเช่า มากกว่าห้องเช่าหนึ่งห้องนะครับอย่างเช่นห้องเช่าหนึ่งห้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเดือนหนึ่งค่าเดือนหนึ่งค่าเครื่องซักเดือนหนึ่งรายได้จากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยได้รับมามากกว่าห้องเช่าหนึ่งห้องนะครับอาจจะได้มากถึง ห้าพัน หรือ แปดพัน หรือบางทีก็เป็นหมื่นเลยนะครับขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับจำนวนในนั้นนะครับหลักๆเราเนี่ยคือเอามาบริการผู้ให้เช่านะครับและรวมถึงบ้านใกล้เรือนเคียงแถบบริเวณนั้นด้วยนะครับได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับได้รับอานิสงส์จากบริเวณนั้นไปด้วยนะครับสองนอกจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วสองตู้น้ำเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าผู้ผู้ผู้เช่าเนี่ยนะครับผู้เช่าเนี่ยคงจะซื้อน้ำกินซื้อน้ำเซเว่นซื้อน้ำร้านค้าเนี่ยบ่อยๆเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำเป็นสิ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับเพราะฉะนั้นมีตู้น้ำหยอดเหรียญนะครับหนึ่งบาทหนึ่งลิตรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุ้มกว่าและเขาใช้บริการแน่นอนนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง สาม ตู้เติมเงินหยอดเหรียญนะครับตู้เติมเงินหยอดเหรียญโดยเฉพาะตู้สมัยใหม่มีทั้งตู้ เติมเงินโทรศัพท์และ เติมบัตรเกมนะครับบัตรเกมบัตร True Money พวกเนี้ยนะครับ โดยต้องเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยมีมือถือกันหมดนะครับแล้วก็ทุกคน ต้องมีภารกิจในการโทรออก นะครับโทรไปนู่นไปนี่บ้างเพราะฉะนั้นการมี ตู้ การมีตู้เติมเงินหยอดเหรียญเนี่ยนะครับก็ช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประโยชน์มาก นะครับสี่ ตู้ หยอด ตู้หยอดพวกบรีด ผงซักฟอกต่างๆนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มเอ่ย นะครับไม่รู้ว่ามีป่ะนะ ตู้พวกนี้ไม่รู้ว่ามีไหม แต่ถ้าไม่มี ถ้าเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเจ้าของบ้าน มีเวลานะครับมีเวลาถ้าเจ้าของบ้านมีเวลาแล้ว ไม่ได้ไปทำงานนะครับไม่ได้ไปทำงานอาจจะอยู่เฝ้าบ้านอะไรเงี้ยก็อาจจะ ขายก็ได้นะขายตู้ ตู้พวกนี้ขายผงซักฟอก ขายพวกนี้เป็นรายได้เสริมนะครับแต่ถ้าใครไม่มีคือบางที เจ้าของบ้านเนี่ย ทำงานด้วยนะครับก็คงไม่มีเวลาไปขายนะครับก็ถ้าเกิดมีตู้ หยอดเหรียญนะครับเอ่อตู้หยอดแล้วก็ผงซักฟอกหล่นลงมามีตู้ ซื้อเครื่องซักฟอกอัตโนมัติเนี่ยผงซักฟอกอัตโนมัติเครื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มอัตโนมัติเนี่ย นะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นอีก รายได้ทางหนึ่งนะครับ รายได้ทางหนึ่ง โอเคเราจะเห็นเป็นเอ่อเราจะเห็น รายได้ที่มากกว่า ค่าเช่าไปแล้วนะครับคือมันอาจจะไม่ได้ cover ทำเงินมากกว่าค่าเช่าทั้งหมดนะครับที่เรามีอยู่แต่มันช่วยทำเงินได้เยอะเหมือนกันเพิ่มรายได้อีกอีกทางหนึ่งนะครับ อย่างบางคนเนี่ย ซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่ามา กู้ซื้อมาเพราะหวังจะลงลงทุนหวังจะเป็น หวัง ที่จะเอาทรัพย์เนี้ยเป็นทรัพย์แห่งการลงทุนโดยเฉพาะเพื่อ ในภายภาคหน้า จะได้ลาออกมาจากงานได้อย่างสบายคือลาออกมาก็มีอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้เป็น เอ ที เอ็ม ทำเงินให้ รายเดือนต่อเดือนนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ให้นะครับเขาจึง เขาจึงซื้อเอาไว้ เพราะนั้นซื้อเอาไว้เนี่ยไอตอนแรกเนี่ย ย้อนไปดู อี พี ห้าเนี่ย ที่ผมให้คิดคำนวณคือค่าเช่ามากกว่ารายจ่ายผ่อนแบงค์นะครับค่าเช่าต้องมากกว่ารายจ่ายผ่อนแบงค์ แน่นอนละ ถ้าค่าเช่ามากกว่ารายจ่ายผ่อนแบงค์แล้วคุณซื้อมา ตาม คอนเซปต์ อี พี ห้า คุณได้กำไร คือคุณไม่ขาดทุนอ่ะอาจจะไม่ได้กำไรแต่คุณไม่ขาดทุนในเรื่องต้องผ่อนแบงค์คือให้ตัวมันผ่อนตัวมันเองนะครับ และอีกสิ่งหนึ่ง คือถ้าเกิดได้เครื่องมือทำเงินชิ้นใหม่อย่างเช่นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้น้ำเอ่ยนะครับตู้ผงซักฟอกเอ่ยตู้เติมเงินนะครับเติมเงินมือถือเอ่ย รายได้มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับรายได้มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับจากที่ มีแค่ค่าเช่านะถือว่าเป็นประโยชน์นะผมว่าถือว่า ถือว่ามันทำเงินได้ มากมากกว่าแค่ค่าเช่าอ่ะนะอสังหาอสังหาริมทรัพย์นี้นะครับ แล้ว อันสุดท้ายนะครับที่ ไฮไลท์เลย บางที ถ้าจุดที่คุณซื้อมันเป็นจุด ศูนย์กลางหรือศูนย์ศูนย์รวมหรือเป็นทางผ่านที่ มีพนักงานมีคนผ่านจำนวนมาก ผ่านบริเวณนั้นบ่อยๆ โซนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าของคุณอาจจะเป็นโซนที่ธนาคารมาติดต่อ เพื่อขอวางตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพื่อ เช่า ที่ในการวางตู้ เอ ที เอ็ม คือถ้าเกิดตรงนั้นมันเป็นแหล่งที่คนพลุกพล่านเดินไปเดินมาและเป็นแหล่งความต้องการ ธนาคารเล็งเห็นแล้วว่าตรงนี้มีคนใช้บริการ เอ ที เอ็ม บ่อย แน่นอน และยังไม่มีการวางตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ พื้นที่โซนของคุณอาจจะเป็นโซนทำเลทองนะครับที่เขาจะมาวางตู้ เอ ที เอ็ม ผมไม่รู้นะว่าค่าเช่าของแต่ละสถาบันทางการเงินที่เขาจะมาเช่าวางตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ แต่แน่นอนว่า แต่แน่นอนว่า คุณได้เงินแน่คุณได้เงินแน่ นะครับนะครับโอเค นะ เพราะนั้นถ้ามีธนาคารมาติดต่อขอวางตู้โอ้โหเด็ดเลยนะครับเด็ดเลยแล้วก็ ลองดูเงื่อนไขมาว่าเขาจะให้ค่าเช่าเท่าไหร่บางทีค่าเช่า ห้าพัน นะ ห้าพัน ต่อเดือนนะวางแค่วางเฉยๆนะครับ น้ำค่าไฟต่างหากนะครับเพราะเขาต้องใช้ เขาต้องเสียบไฟนะครับเสียบไฟต่อ จากบ้านเรา นะครับโอ้โหถ้าเกิดใครได้อย่างนี้นะ รับรองสบายเลยคราวนี้สบายเลยนะครับอันนี้ก็คือ ที่บอกมา เป็นหนึ่งใน รายได้นะครับรายได้ซึ่งมาจาก แหล่งแหล่งต่างๆที่มากกว่ามากกว่าแหล่ง ให้เช่าอย่างเดียวมากกว่าห้องให้เช่า อย่างเดียวนะครับ เราจะเห็นเห็นแล้วว่าอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าถ้าเลือกดีๆถ้าเลือกเป็น มันจะให้มากกว่าค่าเช่านะครับอย่างที่ผมบอกมันมีช่องทางในการทำเงินมากกว่า ค่าเช่า นะครับแล้วอนาคต ถ้ายิ่งเป็น ถ้ายิ่งอยู่ในทำเลที่ดีมันสามารถ ปล่อยขายทำกำไรได้เยอะด้วยนะครับเรียกว่า ถือได้ตังขายได้กำไร นะครับ โอเคคลิปหน้าเนี่ยผมกะจะต่ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าต่อนะครับอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะครับ ต่อ